สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำหอมพาเที่ยวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้น้ำหอมจะพาไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางจากชลบุรีนะครับ ตั้งแต่ประมาณตี 4นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอ่าวธรรมชาตินะครับ ก็ตอนนี้กำลังต่อคิวขึ้นเรือนะครับ เราก็นำเรือขึ้นรถนำรถขึ้นเรือนะครับ ก็กำลังข้ามฟากนะครับที่ที่เราจะไปวันนี้นะครับ มีชื่อว่าเกาะช้างนะครับ จังหวัดตราด บรรยากาศบนเรือนี่สวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับวิวดีลมเย็น อันนี้อยู่ที่ชั้น 3 นะครับ เรือที่เราขึ้นนี้มีชื่อว่า Black Pearl ก็จะมีห้องกัปตันแจ็คสเปโร่นะครับ อยู่ด้านขวาเราเนี่ยนะครับ ก็จะพาเราข้ามฟากไปยังเกาะช้างนะครับ เพื่อนๆ นี่ก็เป็นนางแบบของเราวันนี้นะครับ พี่เลี้ยงน้ำหอมนะครับซองมีเฮนะครับก็นั่งกินลมชมวิวนะครับ บนเรือนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบเกือบ40 นาทีนะครับ เพื่อนๆ นี่เราก็มาถึงชายฝั่งเกาะแล้วนะครับ ก็สวยงามมาก ตอนนี้เราก็ขึ้นจากเรือนะครับ มุ่งหน้าสู่ที่พักนะครับ เส้นทางนี้ต้องบอกว่าโหดมากนะครับ ต้องมีความชำนาญในการขับรถนะครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่พักนะครับ
เต้นไปเรื่อยๆ
น้ำหอมของเราก็ warm up ร่างกายนะครับเตรียมตัวนะครับ
ไม่มีเพลงก็เต้นได้ จริง
เล่นน้ำนะครับ ก็เต้นสนุกเลยนะครับ เพลงไม่มีก็เต้นได้นะครับ นี่ก็บรรยากาศที่พักของเรานะครับ ด้านหลังก็จะมีอ่างเล่นน้ำนะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมที่น้ำหอมชอบมากนะครับ นี่ก็ลงไปเล่นกับพี่เลี้ยงนางแบบสุดสวยของเรานะครับ ก็สนุกกันใหญ่เลยนะครับ ที่พักของเรานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับด้านหลังก็จะเป็นวิวทะเลนะครับ มีที่นั่งชิลๆนะครับ เหมาะแก่การนั่งจิบเบียร์มาก หลังจากเล่นน้ำเสร็จนะครับ ก็พาน้ำหอมมาสำรวจพื้นที่นะครับ ข้างๆเกาะนะครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวไก่บ้านนะครับ ไก่เจ้นะครับ ไก่เบ้นะครับ ถูกแล้วนะครับ ทุกคนวิวนี่สวยงามมากนะครับ แต่แดดก็ค่อนข้างจะยังจ้าอยู่นะครับ แนะนำให้มาประมาณสัก5 โมงหรือ6 โมงเย็นนะครับ จะสวยมากนะครับ นี่นางแบบเราก็ยืนถ่ายรูปนะครับชิลไปนะครับ ตกเย็นเราก็มาเดินเล่นนะครับ บรรยากาศชายหาดใกล้ที่พักของเรานะครับ ก็มาดูพระอาทิตย์ตก มุมนี้นะครับก็สวยมากนะครับ ก็วิวดีนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ทุกคน บรรยากาศริมหาดก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็มีศาลานะครับ นั่ง เหงาๆนะครับ ก็เดินเล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นเรือของไบรอันนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ทำงานอยู่กับดอมนะครับโทเรโต้นะครับ อันนี้ก็แยกตัวออกมาขับเรือแล้วครับ น่าจะเอาไว้ปล้นนักท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆนะครับก็ล้อเล่นนะครับทุกคน ก็จะมีมุมนั่งเล่นนะครับ ชิงช้านะครับ ริมหาดนะครับ น้ำหอมก็ชอบมากนะครับ ก็นั่งเล่นกับพี่เลี้ยงสุดสวยของเรานี่นะครับ เป๊ะเวอร์นะครับ เราจะพักอยู่ที่นี่กัน2คืนนะครับ เราก็เดินวนเวียนกลับไปกลับมานะครับ ก็ถ่ายรูปนะครับ สวยๆนะครับ เก็บไว้ให้น้ำหอมดูเล่นนะครับ นี่ก็ยังไม่หยุดเล่นนะครับ ก็ ยังสนุกอยู่เลยนะครับ นี่ก็เป็นเช้าคืนวันแรกนะครับ ก็ตื่นขึ้นมาก็รับประทานอาหารเช้าณที่พักนะครับ ก็อาหารก็จะประมาณนี้นะครับ กินไม่เยอะนะครับ นี่คุณนายของเราก็ นั่ง รับประทานอาหารเช้านะครับ พี่เลี้ยงของเราก็มาก็ มีเดินเลยโต๊ะนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นางแบบของเราก็จะกินประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะครับ ก็กำลังลดหุ่นอยู่นะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็มานั่งตากลมนะครับ เย็นๆนะครับ ที่ ศาลาคนขี้เหงานะครับ นี่ก็เมามอยกันไปนะครับ 2คนแม่ลูกนะครับ
ชูสองนิ้ว
อากาศดีมากนะครับ ลมเย็น
ชูสองนิ้วหน่อย
สบายนะครับ ก็เหมาะแก่การพักผ่อนมากนะครับ นี่ถ้ามีเปลอันหนึ่งนะครับ ก็ผูกนอนนะครับ น่าจะ หลับลึก ได้หวยกันเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างก็จะมีปูนะครับ ไม่แน่ใจว่าปูอะไรนะครับ ก็วิ่งวนอยู่ตามซอกหินเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะพาน้ำหอมนะครับ ลงไปจับกับปู ก็นั่งตากลมนะครับ ชิวๆไปนะครับ นี่ก็คุณนายของเรานะครับ ก็กำลังทำงานอยู่นะครับ เล่นเกมนะครับ อาชีพหลักของเขา หลังจากพักผ่อนกันอิ่มหนำสำราญนะครับ ก็ตกช่วงบ่ายก็พาน้ำหอมไปสำรวจอีกฟากหนึ่งของเกาะนะครับ
เดินดีๆนะ
นี่ก็เป็นบอดี้การ์ดของน้ำหอมนะครับ
ตาเหลือกบ่
หน้ายังเถื่อนนะครับ ยังโหดแต่ค่อนข้างใจดีนะครับสำหรับคนนี้เราก็จะพาน้ำหอมนะครับ ไปเดินเล่นที่ท่าเรือบางเบ้านะครับ เส้นทางที่ไปนี้ต้องบอกเลยว่าโหดมากนะครับ ต้องมีความชำนาญค่อนข้างสูงนะครับ ในการขับขี่นะครับ ทีแรกบริการน้ำหอมก็จะขับมาเองนะครับแต่ดูจากเส้นทางแล้วนะครับ
เออตรงนี้แหละที่มัน
ก็อยากนั่งชมวิวมากกว่านะครับ ก็ค่อนข้างจะขับยากนะครับ
ทางที่
เราก็เลยตัดสินใจนั่งรถโดยสารไปดีกว่านะครับ
ปราบเซียนเลย
ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบๆ30 นาทีนะครับ นี่ก็เส้นทางนะครับ ค่อนข้างจะลาดชันมากครับ ก็ใครที่จะนำรถมานะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
ยาก
แต่พี่รถโดยสารนี่แกก็ขับชิลมากเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ตอนนี้เราก็เริ่มจะเวียนหัวแล้วนะครับ ก็จะอ้วกแตกกันแล้วนะครับ ส่วนน้ำหอมเองก็พูดไม่หยุดนะครับ ก็พูดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ สิ่งแรกที่น้ำหอมทำนะครับก็คือกินไอศครีมนะครับ ก็เป็นอาหารหลักที่เขาชอบมากนะครับ ก็ไม่พลาด นี่ก็เป็นชุมชนบางเบ้านะครับ ก็มีโซนขายของนะครับ เดินลงไปที่ท่าเรือบางเบ้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ค่อนข้างจะเงียบๆนิดนึงนะครับ ทุกคนนะครับ คนก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะมี ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ต่างชาตินะครับ ส่วนอันนี้ต่างด้าวนะครับเพื่อนๆ และนางแบบของเราก็มาจอดตรงนี้ครับ นี่ อยากกินปลาหมึกย่างนะครับ และเราก็เดินมาจนถึงท้ายของท่าเรือนะครับ ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ มาขึ้นเรือ ไปดำน้ำดูปะการังหรือว่าไปหาตกหมึกตกปลานะครับ แล้วก็จะเป็นจุดขึ้นเรือนะครับ ไปหาเมียเล็กเมียน้อยเกาะเล็กเกาะน้อยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นเกาะหมากหรือเกาะกูดนะครับ ก็จะมาขึ้นเรือกันที่นี่นะครับ สำหรับน้ำหอมนะครับ ก็ไม่อยากไปนะครับ ก็อยากนั่งชมวิวดูวิวอะไรแถวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะกลับนะครับ วิวก็ค่อนข้างสวยนะครับ ทุกคนแต่ว่าบรรยากาศก็จะร้อนๆนิดนึงนะครับที่เดินกันเหน็ดเหนื่อยนะครับ
หลังจาก
ก็มานั่งพักที่ร้านอาหารนะครับ ข้างๆที่พักของเรานะครับ นี่ก็บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ มีลำธารข้างๆนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับร้านนี้นะนี่นะครับของโปรดนะครับ ไก่ย่าง และก็พาน้ำหอมกลับที่พักนะครับ เพื่อนๆ ก็พักผ่อนนะครับ ก็เตรียมตัวเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับทริปน้ำหอมนะครับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เน้นมาพักผ่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับทำคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
จ้าเดี๋ยวแป๊บนึง